เผยข้อมูล iPHONE 13 PRO ทั้ง 2 รุ่น อาจใช้จอ LTPO OLED ที่มีค่า refresh rate 120HZ จากทาง SAMSUNG เผยข้อมูล iPHONE 13 PRO ทั้ง 2 รุ่น อาจใช้จอ LTPO OLED ที่มีค่า refresh rate 120HZ จากทาง SAMSUNG ล่าสุดได้มีข้อมูลจาก THE ELEC ได้รายงานว่าทาง SAMSUNG จะได้เป็นซัพพลายเออร์หน้าจอ LTPO OLED เพียงรายเดียวสำหรับการใช้งาน iPhone 13 โดยที่จะใช้งานกับโมเดล Pro ทั้ง 2 รุ่น และมีค่า refresh rate สูงสุด 120 Hz ครับ โดยเทคโนโลยีจอ LTPO มีจุดเด่นด้านการประหยัดพลังงานมากกว่าจอ LTPS และมีความได้เปรียบที่สำคัญคือ มีอัตรา refresh rate ของจอที่สามารถปรับได้ โดยไม่ต้องใช้ฮาร์ดแวร์เพิ่มครับ ซึ่ง iPhone 13 รุ่นพื้นฐานจะยังคงเป็นจอ LTPS ที่มีค่า refresh rate ที่ 60 Hz แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ก็อาจจะมีขึ้นในปี 2022 เนื่องจากมีรายงานว่า Apple มีแผนที่จะใช้จอ LTPO OLED สำหรับ iPhone 14 ทั้ง 4 รุ่นครับ โดยที่อาจจะมี LG Display เป็นซัพพลายเออร์รายที่ 2 เพื่อลดการพึ่งพาจากทาง Samsung Display ก็เป็นได้ครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ครับมีเพียง Samsung เท่านั้นครับ ที่มีศักยภาพเพียงพอที่จะผลิตหน้าจอตามโควต้าของ Apple ในปีนี้ครับ โดยมีแผนจะผลิตจอ 60,000 ชิ้นต่อเดือน จากลายผลิตที่ A3 ในอาซานที่เกาหลีใต้ครับ ขณะที่ลายผลิต E6 ของ LG ในพาจูสามารถทำได้แค่ 5,000 ชิ้นต่อเดือนเท่านั้นครับ ซึ่งทางบริษัทมีแผนที่จะขยายการผลิตเป็น 25,000 ชิ้นต่อเดือนก่อนสิ้นปีนี้ครับ